โย ชัยโย
ขอขอบพระคุณเขตวิชัยมากนะคะที่มาร่วมอวยพรให้กับ ให้กับคู่บ่าวสาวนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเขตวิชัยด้วยค่ะ
อันดับต่อไปนะครับขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดจุดเทียนได้เลยครับ
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I, I can't help falling in love with you?
ค่ะต่อไปขอเรียนเชิญตัดเค้กได้เลยนะคะ
Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
Take my
เรายังไม่ให้ไปไหนนะคะ ต้องสัมภาษณ์กันสักนิดนึงนะคะ
ได้ยินแต่ประธานนะครับกล่าวขอบคุณไปเรียบร้อยแล้วผมคิดว่าทุกคนเนี่ย คงจะอยากได้ยินเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนะครับปกติผมไม่แน่ใจว่าพี่ตุ้มจริงๆเนี่ย เป็นคนพูดน้อยหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ยินเขาเปิดใจกันก็วันนี้นะครับ
ค่ะ ตอนแรกต้องถามกันก่อนนะคะว่าพบรักกันยังไงคะ อันนี้ให้ให้ฝ่าย
เร็วไปครับถามก่อนวันนี้รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่าครับ
นะคะ อ๋อ
ตื่นเต้นไหม
ครับ สำหรับครั้งแรกที่พบรักกัน น่าจะเป็น หลังแบงค์ทีวีสาขาเชียงราย
เจอกันหลังแบงค์เลยนะฮะ
ใช่ฮะเพราะตอนนั้นเนี่ย
ผมเห็นแต่หลังแบงค์เนี่ยปกติเขาจะมีแต่ตั้งวงแบบตั้งวงทานเบียร์อะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆแล้วต้องยกความดีให้กับ ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะเขตดนทวิทย์นะไม่ได้ทราบว่าวันนี้มาหรือเปล่า
ค่ะ
คือท่านจะเป็นคนที่ยุยงผมให้จีบน้องเขานะฮะแล้วก็เป็นผลสำเร็จด้วยครับ
ต้องถามความประทับใจกันดีกว่า ค่ะ
ถามเจ้าสาวบ้างดีกว่าครับน้องกบครับประทับใจอะไรในตัวพี่ตุ้มคนนี้ครับ
คือพี่ตุ้มเป็นคนที่เรียบร้อยน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
แค่นี้เองเหรอคะความดีของคุณตุ้มนี่มีแค่นี้นะคะ
แค่นี้เหรอ ที่เหลือน้องเขาบรรยายไม่หมดครับเก็บไว้ในใจ
ต้องถาม ค่ะ อ๋อตื้นตันใจใช่ไหมคะวันนี้เป็นวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อ๋อต้องใช้ภาษาใจคุยกันนะคะเจ้าสาวบอกนะคะ แล้วคุณตุ้มนะคะประทับใจในตัวพี่กบค่ะ
คือด้วยวัยที่ต่างกันนะฮะช่วงนั้นผมก็ว้าเหว ไม่มีใคร บังเอิญมาเจอน้องเขา ที่คอย ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาในการทำงานในเรื่องส่วนตัว ก็เกิดว่าโอเคแล้วคนนี้ก็ใช่เลยนะครับ
ค่ะแล้ว spark เลยหรือเปล่าคะที่หลังแบงค์เนี่ยอยากทราบมากเลยค่ะ
ก็พอสมควรนะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ครับก็จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งนะครับปกติคู่บ่าวสาวหรือคู่รักกันเนี่ยเขาจะมีวิธีแสดงความรักต่อกันนะครับ
การแสดงความรักต่อกัน
ผมไม่ทราบว่าคู่นี้เขามีวิธีแสดงความรักต่อกันยังไงต้องต้องถามคู่บ่าวสาวครับ
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นฝ่ายถูกกระทำนะ
ยังไงครับวันนี้ทุกคนอยากทราบมากเลยว่าคู่นี้เขาแสดงความรักกันยังไง
งั้นต้องเป็นให้เจ้าเจ้าสาวเป็นฝ่ายกระทำนี้นะคะ ทำยังไงคะทำยังไงคะ เอาเดี๋ยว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 ้
โอ ยยังไม่ทันนับเลยครับ
กล้องยังไม่ทันถ่ายไม่ทันนะ
กล้องนี้กล้องนี้ถ่ายไม่ทันเลยนะฮะ
อันนี้ไม่เชื่อแล้วนะคะที่ว่าถูกกระทำเลยนะรู้สึกว่าจะจู่โจมซะเหลือเกิน
อ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นคนนับแล้วกันครับ กล้องจะได้ถ่ายทันนะครับ หนึ่ง สอง
เอาเดี๋ยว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  รู้สึกว่าทรงผมข้างนี้มันไม่มันไม่หล่ออ่ะต้องจัดให้พี่ชายซะหน่อย
รู้สึกพี่ตุ้มจะ อ๋อรู้สึก
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาอ่ะ
อ่ะน้องขวัญนับบ้างครับ
อ่ะหนึ่งสอง เขาให้หอมแก้มเขาไหม
ไม่กล้าเลยครับ ถ่ายทันไหมครับตากล้อง
อ่ะ
ต้องบอกไม่ทันสิครับก็บอกทัน
แต่กล้องไม่เล่นด้วยซะงั้นนะ
อ่าโอเคนะครับเป็นคู่ที่น่ารักนะครับแล้วก็อ่าอยากให้กล่าวขอบคุณแขกสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ ผมรอคอยมานานแสนนาน ทุกคนที่รู้จักกับผม ส่วนใหญ่ในห้องในห้องนี้จะถามผมว่า เมื่อไหร่ จะมีข่าวดีสักที ผมก็ขอประกาศเลยว่าวันนี้ผมขอสละโสดครับผม
ค่ะคงได้เห็น
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
คงได้เห็นนะตุ้มจูเนียร์กับกบจูเนียร์จูเนียร์ไม่นานนะคะตามที่เขตพลทรัพย์บอกนะคะ
ฟังน้องกบบ้างครับ อ๋อพี่ตุ้มพูดแทนหมดแล้วนะครับ
ก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้จัดการเขตภูมิทรัพย์ เจ้านายโดยตรงของผมเอง ที่ เป็นเกียรติให้ เป็นเกียรติมาเป็นประธานทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายภาคค่ำนะ ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีของผมอีกท่านหนึ่งผู้จัดการเขตธุรกิจลำปางผู้จัดการเขตวิชัยอุทัยวรรณพรที่เดินทางไกลมาจากลำปางเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะฮะ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่และญาติญาติฝ่ายเจ้าสาวที่เดินทางมาจากแม่สาย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และญาติญาติของกระผมเองที่เดินทางมาจากอำเภองาว และก็ขอบคุณ เพื่อนๆ ที เอ็ม บี ทุกท่าน ขอบคุณแขกผู้มีอุปการะคุณต่อผม ทุกท่านที่มาเป็นสักขีพยานในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
ก็
นะคะ
ลำดับต่อไปเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเชิญพักผ่อนแล้วก็ ร่วมถ่ายรูปกับแขกที่โต๊ะนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ก็ระหว่างที่